สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีราคาเบาๆนะครับผมมาแบ่งปันนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ลูกไม้เพชรราชานะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้ แบ่งอยู่ 90 บาทนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่ๆสวยๆครับ หลอดใหม่เปิดฮาร์ปเลยครับ ต่อมาต้นรองลงมาก็ หลอดใหม่ก็เหลืองทองประมาณนี้นะครับผมนะครับ นะครับกระถางนี้แบ่ง 70 บาทนะครับผมต่อมาเป็นพรเจ้าสัวหน้าพัดเทลนะครับผมนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับผมครับแบ่ง 90 บาทนะครับผมนะครับเหลืองทองด่างชมพูครีมนะครับผมนะครับ นะฮะแบ่ง 90 บาท ต่อมาเป็นไม้เมล็ด 2 ต้นคู่นะครับผมนะครับ ไม้เมล็ด 2 ต้นคู่นะครับเป็นลูกของปีศาจแดงนะครับผม นะครับ โห หลอดใหม่เธอเหลืองทอง ปน ด่างแดงทองส้มๆนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ครับใบจะเป็นมันเลยนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาท 2 ต้นคู่นะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ นะไม้เมล็ดดำๆเข้มๆด่างๆนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับลองไปเลี้ยงดูนะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นไก่ พญาเสือ ครับไก่พญาเสือแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผมนะฮะ ไก่พญาเสือ นะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้ด่างใบหอกนะครับผมไม้ด่างใบหอกออกม่วงๆนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่ง90 บาทนะครับผม90 บาทน้องกระถาง5 ครึ่งนะครับผม นะฮะ <coughs> ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะฮะด่างเหลืองนะครับผมนะครับ50 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้มีจำนวนอยู่นะครับผมนะครับพอมีจำนวนอยู่นะครับ นะฮะหรือจะเอาต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็อยู่ตรงนี้พอดีนะครับไม้ใบหอกนะครับใบหอกด่างเหลืองนะครับผม50 บาทนะครับ โตขึ้นโตกว่านี้คือสวยมากเลยนะครับนะ <coughs> ครับใบหอกนะครับผมนะฮะใบหอกกัดสีนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็แบ่ง50 บาทนะครับผม50 บาท นะครับ อันนี้ก็กัดสีนะครับนะฮะเป็นไม้กัดสีนะ ครับกระถางนี้ก็50 บาทนะครับผมนะฮะใบหอกนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรหน้าทองส้มๆอ๋อแดงส้มๆนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผมอันนี้เป็นงานหัวนะครับผม ทับทิมสุวรรณนะครับผมนะครับผมจำได้แล้วนะครับเม็ดเขาจะใหญ่กว่าอะไรนะรัตนรุ่งเรือง นะฮะ ทับทิมสุวรรณนะครับผมนะครับเป็นตัวหน้าเดิมนะครับนะฮะงานหัว นะครับแบ่ง100 เดียวนะครับผมนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดเนาะเกาะเกร็ดกระถาง6นะครับผม เกาะเกร็ดกระถาง6นะฮะ หลอดใหม่ก็ด่างเหลืองนะครับผมนะครับดูนะฮะอยู่ที่โคนเขาจะม้วนเหลืองๆอยู่นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ <coughs> 100 บาทนะครับผม100 บาท อันนี้ก็ เกาะอะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็นเมล็ด ครับเป็นไม้ด่างเหลืองนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาท เห็นจะเป็นเกาะเกร็ดแผงไปนะครับผมนะครับแต่เป็นไม้เมล็ดนะครับที่สวนนะครับ <coughs> นี่ก็ไม้ด่างแบบนี้นะครับ ด่างเหลืองทองนะครับผมนะฮะ เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับสีจะโยงโยง <laughs> พ่อค้ากลัวแพ็ค อ้าวเทราปตีแผงนะครับ มีท่านนึงนะครับที่ ทักเข้ามานะครับผมบอกว่า อัษฎาวุธ มันแพงไปนะครับผมนะครับ นะครับคือเป็นงานหัวนะครับผมพร้อมจะออกหน่อออกดอกแล้วนะครับผมเทราปตีแผงผมเอา อยู่ที่โอ้ยมันชนกล้องนะครับผมนะ เอาอยู่ที่120 บาทนะครับผมนะครับเราก็จะเอามาทำนะฮะเห็นว่ามันหายากครับเทราปตีแผงนะครับผม นะฮะ นางกิรินีเหรอครับนะฮะ ครับไปสอบถามคนข้างบ้านมาแล้วคุณยายนะครับบอกกิรินีหนูนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับผมแบ่ง90 บาทนะครับผม กิรินีแพงไปต่อได้อีกนะลูกค้านะครับกิรินีนะผมไม่เคยขายหรอกนะเป็นไม้โบราณ นะครับเป็นไม้ด่างนะครับผม90 บาทกระถาง5 ครึ่งหัวใหญ่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ พร้อมที่จะออกหน่ออันนี้ทักซิโด ด่างสวยๆนะครับผม ทักซิโดนะครับผมนะฮะ <coughs> กระถางนี้เอาไป90 บาทกระถาง5 ครึ่งนะครับทักซิโดนะครับผมนะครับ เจ้าชายรัตติการนะครับผมเจ้าชายรัตติการนะครับผมแบ่ง150 บาทนะครับเปิดหน้าสวยๆนะครับผมกัดสีสวยๆมาครับ150 บาทเจ้าชายรัตติการมี2ต้นนะครับ มีอยู่2ต้นนะที่เหลืออยู่นะครับ ทศกัณฐ์ ลงสวนนะครับผม250 บาทนะครับผม นะครับทศกัณฐ์ลงสวน250 บาทน้องอยู่ในกระถาง6แล้วล่ะนะครับ ตัวละเด๋อนะครับ250 บาทนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นตระกูลยักษ์นะครับผมนะครับนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับ โหกระถางนี้เนาะ มันจะใหญ่ไปไหนเนาะ เนาะ ออกใบหอกก็ไม่เชิงเนาะก็ใบประมาณนั้นนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับงานหัวจ้ะ นะครับ ครับเบาๆนะครับคลิปนี้นะครับผมนะครับ ถ้าหนักไปเดี๋ยวคุณลูกค้าหัวใจวายครับนะ โอ้ใบหอกนะครับ อันนี้2ต้นนะลูกค้านะครับเราเด็ดใบที่ไม่สวยออกไปนะฮะเพื่อไล่ฟอร์มใหม่นะครับผม กระถางนี้เอาไปนะครับ2ต้นคู่นะครับ100 บาทนะครับงานหัว นี่ต้นแม่เขานะครับผมอันนี้ต้นหน่อเขานะฮะ หัวใหญ่เด้อลูกค้า100 บาทจ้ะนะครับจาก150นะครับเอา100 บาทจ้ะ เด็ดทูนะครับผมเด็ดทูนะครับ เป็นไม้ใบหอกที่ด่างดีมากเลยนะครับผมด่างแบบดุดำเข้มนะครับผมนะครับเดดทูกระถางนี้เอาไป100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ คือ เป็นไม้ซื้อมาลูกค้า อันนี้ก็ด่างแบบนี้นะครับก็100 บาทนะครับมี2ต้นนะครับผม ตีใหญ่นะครับตีใหญ่รัวๆจ้ะตีใหญ่รัวๆนะ ตีใหญ่รัวๆเอาไปกระถางละ105 บาทนะครับผม105 บาทนะครับตีใหญ่105 บาทนะครับก็กำไรก็พอได้ ไม่ใช่ไม้ที่สวนนะเป็นไม้รับมานะครับ105 บาทกระถาง6เป็นไงราคาจ้าบเลยนะครับโหตัวนี้ด่างแบบแผงๆอ่ะเนาะ น่ารักครับผมนะครับ105 บาทครับผม105 บาท <laughs> นะครับ สะใจคุณลูกค้านะหน้าตาตีใหญ่105 บาทจ้ะมีแบ่งสีกระถางนะครับ วันนี้นะครับตีใหญ่105 บาทนะครับผม นะครับได้5 บาทจ้ะโอ้นี่ครับผมเป็น <coughs> อะไรนะนี่ก็ไม้ เธอเปิดดับดับจู่ๆเธอก็เปิดแบบฮับเครื่องเลยนะ เขาเรียกอะไรนะ มงกุฎราชันนะครับผมมงกุฎราชันเอาไป150 บาทนะครับผมนะครับ เนี่ยไม้เมล็ดนะครับอุสามณีนะครับ ผสมกับไก่นะเนี่ยลูกค้านะ250 บาทนะครับจาก8เหลือ6เพราะอะไรอยากให้น้องเดินทางไปนะครับนะผมขายหน่อให้พี่ ก็ไปแล้วนะครับผมนะ250 บาท เนาะ นะครับ เพื่อ ชอบนะครับผมนะครับไก่ตระกูลไก่เนาะตระกูลไก่ เนาะลูกอุสามณีนะครับผมนะครับนี่ก็ใบหอกนะครับผมใบหอกสวยๆนะครับผม กระถางละ100 บาทนะครับมี2กระถางนะครับผมกระถางละ100 บาทนะครับ เป็นลูกของมณีล้อมเพชรเนี่ยครับผมนะครับมณีล้อมเพชรนี่เป็นแม่อุ้มฝักที่ ไม่มีผิดหวังนะครับผมนะครับ โอ้ เจ๊เอ๋ เนี่ยเมืองนครชุม เมื่อ2 วันที่แล้วผมจับเขาล้างรากนะ หัวเบ้อเร่อเลยลูกค้าแต่เอาจริงๆอ่ะ คือต้นนี้ เหลือต้นเดียวในสวนนะครับผม จะทำต่อไม่ทำ หรือจะรอหน่อก็จะช้าหน่อยนะครับที่จะได้ทุนคืนตอนนี้ผมอุ้มมาแบบราคาเขายังสูงอยู่นะฮะ เอาไป350นะครับผมนะครับ350หัวเบลเลอร์เลยแล้วหน่ออ่อนก็ กำลังแทงอยู่นะครับผมล้างรากเอาแปรงสีฟันล้างแบบขัดสีสวีวันนะครับ นะแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ปรุงดินให้แบบ อย่างอร่อยเลยแล้วเขาบอกนะ หน้าเข้มนะลูกค้า350อันนี้หลอดใหม่จ้ะนะครับเอาไปทำจำนวนหรือว่าคุณลูกค้า เอาไปแบบสะกิดอะไรนะ สะกิดหัวให้แตกๆนะแล้วก็แตกกอนะโอ้โห ไม้นะครับ หน้าตัวนี้นะครับผม350แม่พันธุ์นะครับหัว เกือบไข่ไก่อะลูกค้านะครับ เมืองนครซุม350จ้ะ ต่อมาเดี๋ยวในกระโจมหน่อยนะอันนี้ก็2ต้นคู่เลย เป็นหงแดงนะครับผมหงแดง อันนี้2ต้นคู่นะลูกค้า2ต้นคู่หงแดงนะครับผมเดี๋ยวยกให้ไม่ดูเลยยกให้ลูกค้าดูเลยนะครับใครจะทำหงแดงนะครับผม โอ้หักโค่นนะ โอ้ โอ้ ไม่ไปไม่ไปไม่ไปลูกค้าไม่ไปนะจังหวะที่แบบอยากขายแต่เพอญน้องๆออกมาลำบากนะ หงแดงนะครับผมเอาไป2ต้นคู่นะครับผมใหญ่ๆ เอาไป500 บาทนะครับผมนะครับไม่ไปไม่ไปดูแล้วไม่ไป <laughs> งอแง นะนี่ก็ไม้เฮียชัยนะใบหอกหอกนะครับผมนะครับ พ่อค้าอาจจะติดเล่นหน่อยนะครับใบหอกนะครับผมไม้เฮียชัยนะครับผม เป็นไงลมหนาวโชว์เลยนะครับผม นะ <coughs> เปิดตู้ตั้งแต่เช้ามืดแล้วแหละครับผมนะครับ ใบหอกเฮียไซนะครับด่างนะครับด่างแบบอ้าวอ้าวนะ นี้แหละ ทุกฤดูนะครับจะมีปัญหาหมดนะครับผมเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับแต่เราก็เป็นมนุษย์เราก็ นะดิ้นรนกันไปนะครับ พัดซะแบบไม่อยากจะไปเลย กระถางนี้เอาไปไม้เฮียไซนะครับผมไม้ ลงหัวแล้วล่ะ <coughs> กระถางนี้เอาไป200 บาทใหญ่จ้ะใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มาก นี่ผมเอาสวยๆให้นะใบหอก นะดูดิ ด่างน้ำตาลเลยนะ ด่างน้ำตาลเลย โหสมัยก่อนเอาไม่ต้องพูดถึงสมัยก่อนเอาสมัยนี้แหละ ประเทศจีนไม่ชอบบ้างเนาะ นะ ใบหอกนะครับผมใบหอกด่างแบบ ด่างน้ำตาล ดำโอ้โห เขาเรียกว่าจมูกขาวนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ 7,000 ไม่ขายครับผมขาย190นะครับผม อันนี้ก็ใบหอกนะ ครับใบหอกนะครับผมนะฮะใบหอก สวย หลอดมีเม็ดสีเหมือนฮกหลงเลยแต่เป็นไม้ด่างนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้ครับผมนะครับ นะ เนี่ยหน้าหนาวก็จะเป็นนี่แหละนะครับขายไม้ก็จะลำบากนะถ้าเกิดเราเปิดตู้นะครับนะกระถางนี้นะครับแบ่ง150 บาทนะครับผมไม้ลงหัวใหญ่แล้วครับผมนะครับ <coughs> ใบหอกด่างแดงจ้ะนะครับผมนะหอกด่างแดง นะฮะเอาไป120 บาทนะครับผม120 บาทโอ้นี่ก็ไม้ของเฮชัยนะลูกค้าเนี่ยนี่ดูดิดูด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ แม่บ้านก็เดินวนนะแต่ถ้าช่วยจับก็จบไปง่ายๆครับ5 นาที 10 นาทีเนี่ย อะไรอ้าวกระถางนี้นะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมหอกด่างแดง ด่างแดงด่างเหลืองทองนะครับผมเอาไป150 บาทนะครับผม150 บาทไม้ของพลังใบไสยภูมินะครับผมนะครับ ไม้สวนดังครับผมนะครับ ด่างเปรี้ยงเลยมานี้ อ่ะ กระถางนี้นะเสร็จ วันนี้ต้องไป นะ นี่เธอต้องไปใบเธอจะยาวนะครับผมยาวยาวโซนอกเลยนะครับผมนะครับ มณีนินนะครับผมนะครับมณีดินอุ้ยดำเข้มดุนะ ใบเป็นลอนๆเลยลูกค้านะครับนะเป็นสงาวเลยนะครับผมนะครับเกือบจะบอกสมวกไปแล้ว นะครับกระถางนี้เอาไป120 บาทนะครับผมโหยถัง6นะ120 บาท โอ้นี่ลูกค้าอันนี้ก็ด่างกระดูกแตกเลย ครับโอ้โหเป็นไง สวยนะ ไม้อายุเยอะแล้วลูกค้าแต่ผม เห็นน้องราคาลงผมก็เลยอันนี้พักหลังมาผมไม่ค่อยได้ไลฟ์บนใบหอก สาวกไม่ใช่ FC นะครับผมนะครับก็ไม่ค่อยมีเนี่ยนะครับผมเนี่ยกระถางนี้เอาไป150 บาทนะครับผมนะด่างกระดูกแตกเลยนะครับผมจมูกออกแบบ นะ ขาวๆนวลๆนะครับผม ไม้นะครับผมนะฮะถ้าเกิดเราดูแลเขาน้อยเขาก็จะงอนเรานะฮะถ้าเกิดเราดูเขาทุกวันเขาก็จะนะ ชอบเรา <laughs> นะครับ เป็นไงวันนี้ล้อมเพชรใบหอกใครจะไปทำบ้างครับ ไซส์ใหญ่ไซส์โต250 บาทดูดิหลอดใหม่เหลืองทองมาเลยนะครับผม เอาอีกสักทีเอาสักทีนะครับ นะเป็นตัวสะโพกผายเลยนะครับผมนะครับ หลอดใหม่นะลูกค้ายังไม่กลางเนาะ เหลืองทองเลยนะ250 บาทนะครับงานหัวนะลูกค้า กระเบนนะครับผมกระเบนนะครับกระเบนลาย จริงๆกระเบนต้นนี้เป็นลูกของอะไรนะ เป็นลูกของเพชรสุวรรณโชตินะครับอยู่ในกระถาง8อันนี้หัวปักใหญ่เลยนะครับผมนะครับหัวปักใหญ่เลยนะฮะ ได้ข่าวว่าหอกราคาแบบ ลงเนาะเราก็เลยกลายเป็นไม้เก็บไปนะครับกระเบนนะกระเบนด่างนะครับผมกระเบนด่างนะครับ ลูกเพชรสุวรรณโชตินะครับผมนะครับเอาไป250 บาทใบแข็งเบ้งเลยนะครับผมนะครับเอาไปนะ ถ้าเกิดเหวี่ยงไปโดนหน้าแข้งเด็กน้อย นะหักเลยนะบอกให้ระวังนิดนะครับ กระถางนี้นะครับ250 บาทน้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะฮะ วุฒิใหญ่105 บาทนะครับผม ขายเพลินเลย <laughs> แทนใจครับผมแทนใจด่างแดงนะครับผมเป็นตัวแผงนะครับ50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับเมื่อกี้คนรักบอลสีทักมาว่าโชคลำซำพาเทลหมดหรือยัง เดี๋ยวจะทักตอบไปนะครับ ปกติแล้วโชคล่ำซำของคนรักบอนสีนี่น่าจะเยอะนะโอ้เดี๋ยวผมเตรียมไม้ไว้ให้นะครับผมไม้กระถางสี่นะครับโอ้ อันนี้อะไร อันนี้ผมลืมชื่อนะเดี๋ยวคุณลูกค้าทักมาบอกนะครับผมนะทักมาถามนะครับนะถ้ารับนะครับผม โอ้ลืมจริงๆเนาะกระถางนี้เอาไป90 บาทนะกระถาง6นะครับผมเป็นไม้ตัวเก่าใบหอกนะครับผมนะครับ ชื่ออะไรนะ เนาะ เนาะ อ้าวกระถางนี้นะครับผมไม้เมล็ดไม้เมล็ด ตัวนี้โตขึ้นนะโคตรสวยเลยเป็นลูกของ เป็นลูกของ อะไรนะ ที่คู่กับ ไอ้ โอ้ช่างครับ ขายดีกว่า เอาไป90 บาทนะครับ ใบจะหนาแข็งดำเลื่อมนะครับนะลูกของชินบัญชรโอ้ยจ่ายแล้วลืมไม้เก่าเอากระเบนม่วงๆนะครับผมนะครับ อันนี้ต้นแม่นะครับผมอันนี้ต้นแม่กระเบนต้นแม่อันนี้ต้นลูก คือหน่อลูกค้านะครับ ไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผมนะครับ180 บาทนะครับผม180 บาท ใบหอกนะครับผมหอกงานกระดูกนะครับผมนะครับใบหอกงานกระดูกน้ำตาลม่วงๆนะครับดำๆปิดๆนะครับผมนะครับกระถางนี้90 บาทนะครับผม ถ้าถึง100ไม่ไปเอาจริง ขายบอล ถึง100โอ้ยแพงอัษฎาวุธนะอันนี้ งานลายขนนกมีสะโพกนะครับผม90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมนะครับ โอ้ตัวนี้สวยมากเลยเป็นขนนกด่างแล้วเริ่มเปิดสะโพกมานะครับผมนะครับ90 บาทมณีชนละขันไม้ด่างใบหอกเอ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ใบหอกนะมณีชนละขันจะเป็นใบไผ่ คือสะโพกเขาใหญ่สุดแค่นี้แหละนะครับผม มณีสายชนโอ้มณีชนละขันไปอีกนะ <laughs> นานได้ลงมาลงสนามใบหอกใบไผ่ครับกระถางนี้แบ่ง120 บาทนะครับผม120 บาทเนี่ยหลอดเนี้ยเหลืองทองเข้านะครับผมนะหลอดเนี้ย ขนนกด่างนะครับผมนะครับขนนกด่าง โอ้ตัวนี้เป็นไม้ของเฮียใช้ด้วยนะ โอ้ไม่ได้ขายนานขนนกด่างใบหนาหนาลูกค้าใบป้อมๆกระถางนี้120 บาทนะครับผมถ้าเอา150 บาทไม่ไปนะครับ <laughs> เกาะขาเกาะเอวพ่อค้าเลยนะฮะ เนี่ยกระเบนนะลูกค้า เนี่ย เราต้องไปเลี้ยงเอากระเบนดำ นะ กระเบนดำนี่ผมให้100 เดียวนะครับผม ครับมาดูทางนี้หลงเหลือ ใครเคยเลี้ยงอุสามณีไหมครับอุสามณีทุกคนเคยเลี้ยงนะครับ แต่ของผมจะเป็นตัวแผงนะครับผมนะครับ เธอจะมีหูนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม นะครับ เป็นลูกแล้วกันลูกอุสามณีแล้วกันนะครับเพราะอุสามณีไม่มีหูเนาะไอเราจะไปขายเป็นอุสามณีไม่ได้นะครับผมนะครับ นะ นะครับ เว้ยมีหูทุกใบเลยก็เด้อ นะครับ โอ้ my god เท่านี้แหละ ต่อมาเป็น อันนี้อะไร ด่างเกยไซนะครับผมนะครับด่างเกยชัยนะครับผม50 บาทเป็นหน่อนะลูกค้ามีอยู่4หน่อนะครับผมด่างเกยชัยนะครับผมนะครับ ด่างเกยชัยนะครับใครเคยเลี้ยงนะครับโหสวยมากนะครับผมใบจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใบจะยาวนะครับผมนะครับเป็น นั่นแหละครับคล้ายๆหู ควายเรานะครับผมขออนุญาตเรียกนะฮะเพราะตอนนี้ควายแพงด้วยอ่ะ กระถางละ50 บาทนะครับผมด่างเกยชัยแยกหน่อนะครับต่อมาเป็นปุกกี้นะครับผมปุกกี้นะครับผมนะครับ ไม่ใช่คุกกี้นะครับปุกกี้นะครับผมนะครับอันนี้เพิ่งเรียกตั้งชื่อเมื่อกี้นะครับผมไม่รู้จะเรียกอะไรคุณเผื่อคุณยายต้องการแล้วแบบเรียกไม่ถูกนะบอลกาบมีหน้าแข้งนะครับใบป๊อกป๊อกป๊อกล็อกนะครับผมนะครับแล้วด่างลวดลายอย่างนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้ขายอยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาท ต่อมาเป็น อันนี้เขาเรียกว่า ดาว ประกายพฤกษ์นะครับผมเป็นไม้ด่างเหลืองคล้ายๆกับพรพุทธะนะครับผมแต่เธอจะกลมๆป้อมๆนะครับผมนะครับที่ว่าแผงไปเป็นแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลเขาคุณอุษาตั้งเป็นแอปเปิลนะครับผมเอากระถางนี้นะครับดาวประกายพฤกษ์นะครับผมแบ่ง50 บาทนะครับผมนะครับดาวประกายพฤกษ์นะครับผมเป็นซิ้นผ่ากระถาง4นะครับ50 บาทด่างโคตรสวยเลยนะครับแล้วสะดือสวยครับตอนโต เนี่ยเป็นไงล่ะ เธออ่อนแอแล้วเธอไปตากลมนะครับ50 บาทนะครับผมใบหอกด่างนะครับผม50 บาท เดี๋ยวก็ฟลื้นอ้าว นี่ไงโชคลำซำพาสเทลนะครับผมนะครับ ผมแบ่งอยู่ที่60 บาทต้นนี้พาสเทลตัวแผงด้วยนะเนี่ย นะครับเอาออกมาตากลมเล่นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวคนรักบอนสีเอาไปขาย100 กว่า พาสเทล โอ้โหฝากด้วยนะครับ ฝากเหนือเมฆด้วยนะครับผมนะครับกำลังเปิดเลยนะฮะเหนือเมฆผมนะครับ450 บาทนะครับเหนือเมฆนะครับ เป็นไม้ที่สวนนะครับผมนะฮะเหนือเมฆนะครับผมนะฮะดู กระถางละ400โอ้ my god จับให้หน่อยนี่ น้ำเข้าโทรศัพท์ นี่เป็นไง เหนือเมฆ450 บาทนะครับผมนะครับ สุดๆนะครับผม โอ้โหสวยจริงๆนะครับ โอ้21 นาทีแล้วเหรอ ได้แล้วรบกวนคุณลูกค้า เราจะมาไม้แลสักหน่อยไหมครับ ไม้แลผมไลฟ์จนเขินแล้วลูกค้านะครับ คือลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกก็ นะ ตามนั้นแหละครับนะฮะ โอ้ย Sunset Sky นะครับผม Sunset Sky นะครับผม เอาไป เราลองขายดูนะกระถาง6ขาย505 บาทแล้วกันนะครับผม505 บาทนะครับผม Sunset Sky ใบเบลอเลยด่างโคตรดีเลย505 บาทนะครับผมกระถาง6นะครับผมเอาละให้กระถางเดียวแล้วกันเอา เกสรพรหมลินนะครับผม <coughs> ต้นนี้นะครับเกสรพรหมลินให้400 400 เท่าไหร่ดีอะ490ก็สีจะเกาะเอวผมอีก เอาไป420 บาทกระถาง6อะลูกค้า มี2กระถางนะครับผม420นะครับคลิปนี้นะครับเกสรพรหมลินนะครับผมนะครับ420 บาทนะครับผมนะครับ โอ้โหศิลา หุ้มทองนะครับ กระถางนี้ เอาไป200 บาทนะครับผมกระถางนี้เหลือเกิน โอ้ยแก้มแดง แก้มแดง ศิลาแก้มแดงนะครับผม ยืนอยู่ที่1,250เนี่ย1,200 1,200นะครับผม คือผมได้มาเกินพันอยู่แล้วนะครับผมนะ ปีศาจแดงนะครับผมนะครับ Sunset กระถาง8จ้ะ Sunset กระถาง8เอาไปกระถางละ700นะมี3กระถางนะครับผมนะครับเข้าไม่ได้ Sunset กระถาง8นะครับ เอาไป700 บาทนะครับผม700 บาทรัวๆโอ้โหเป็นไงนะครับ Sunset ที่บ้านนะครับผมเฮ้ยที่สวน ก็จะเรียกสวนไม่ได้มี2ตู้เอง <laughs> Sunset Sky นะครับผมกระถาง8เอาไป700 บาทนะครับผม700 บาท งานนี้เกิดครับผมนะฮะ ครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับค่าจะส่ง30 บาทลูกค้า สำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับผมนะคุณลูกค้าที่ปลายทางก็50 บาทนะครับ โอ้ศิลาหุ้มทองที่สวน โอ้พุทธคุณ ใหญ่โตมโหฬารแล้วหน้าแดงหน้าแดงนะครับผม1,200กระถาง8ลูกค้า ครับโอ้แก้มแดง แก้มแดงมากไหมละออกม่วงๆแล้วนะครับศิลาแผง อันนี้เอาไป700 บาทนะครับผมครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับโอ้โหจะขายไหนๆก็ อยากขายจริงเลยไม้แลแต่ ไปยากครับผมนะฮะ ต้องเทราคานะครับผมนะฮะ เอาซับประสานไป2ต้นนะครับผมนะฮะ ซับประสานไป2ต้นนะครับนะซับประสาน2ต้นนี้นะครับผมนะครับที่สวยนะครับผมนะ ซับประสานนะครับผมนะครับ เอาไปกระถางละ600นะครับผมกระถางละ600นะครับซับประสานเบลอนะครับผมนะครับ ซับประสานกระถางละ600นะครับ ออปติมัสกระถางนี้นะกระถาง8นะครับผมเอาไปที่700บาทนะครับผม700บาทออปติมัสกระถาง8นะครับผมครับวันนี้ ครับฝืนมามากแล้วครับ <laughs> สวัสดีนะครับผมทุกคนขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมนะครับ นี่เอาอีกแล้ว สาวสายไหมนะสาวสายไหมเขาขายกันอยู่ ฟอร์มนี้ก็500-600แล้วครับผม นะฮะเหลืองทองเลย สาวสายไหมนะครับผมเอาไป190นะครับกระถาง6สาวสายไหมขายเงี้ยรับรองเลยเจ้าของไม้น้ำตาตก แต่เราอยากแบ่งเนาะ หรือเราร้อนตังก็ไม่รู้ <laughs> ครับสวัสดีนะครับ